บ่าวโจ้แชนแนล สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มาพบบรรยากาศสวนคือเก่าครับ สวนลิ้นจี่ อยู่สวนครับ บ่ค่อยได้ไปไสครับตอนนี้ ก็เลยสิมีแต่คลิปสวนนะครับ เอาลงชมสวนครับ เพราะตอนนี้เฮายังบ่ได้ผ่านเกณฑ์ครับ ก็เลยว่าง่ายๆ คือขาดงบสนับสนุน ขาดทุนสนับสนุนในการเดินทางสร้างคลิปนะครับ เฮาก็ต้องเฮ็ด ค่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ คนติดตามทยอยติดตาม เข้ามาเบิ่งมาซอมเบิ่งคลิปของเฮา อาจสิไร้สาระแหน่จักหน่อย ก็เป็นเกษตรแบบทฤษฎีใหม่เนาะครับ มีการปลูกกล้วย มีปลูกลิ้นจี่ มีการปลูกหญ้าเลี้ยงงัวทำนองนั้นเนาะครับ เอามาบรรยายสู่พี่สู่น้องฟังครับ เพื่อให้มันผ่านเกณฑ์ มีรายได้เข้ามา เฮาจั่งมีงบมีทุน บ่ว่าช่องใหญ่เพิ่น เพิ่นมีทุนมีฮอนมีอันนั้น เพิ่นได้ไปทางใดก็ไปได้เนาะครับ เพิ่นมีทุนแล้ว ว่าง่ายๆ เนาะครับ สำหรับบ่าวโจ้ยังบ่ทันได้มี ก็เพิ่งริเริ่มนะครับ ก็สิพยายามบ่ท้อถอย สิสู้ไปกับเพจสวนบ่าวโจ้นครพนมนะครับ ลิ้นจี่นครพนมครับ สำหรับที่แรกก็อดฟังไว้เด้อ อดเบิ่งไว้ครับ กดติดตามนี่เด้อครับผม กดติดตามไว้นี่เพื่อมีผ่านเกณฑ์หรือว่าบรรลุธรรมเพิ่นว่า เพื่อเป็นช่องที่ใหญ่เติบโตขึ้นจักหน่อย พอได้มีทุนมีฮอนก็จะได้ขยับขยายปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ช่วงนี้ก็ยังบ่มีอันทุน ก็แบบนี้แหละครับ คลิปสวนเล็กๆ น้อยๆ แหละ สวนกล้วย สวนลิ้นจี่ไปทำนองนั้นแหละครับ บรรยากาศบ้านเฮา บรรยากาศบ้านเฮานะครับ บรรยากาศสวนบ้านเฮา สวนกล้วย สวนลิ้นจี่ ก็พื้นฐานกับเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกสามสี่ชนิดครับ ปลูกกล้วยก่อน ทีแรกคือลงกล้วย ปีแรกลงกล้วยพร้อมกับอันต้นลิ้นจี่ ลงกล้วย ต้นลิ้นจี่ แล้วก็ต้นทุเรียนครับ ลงพร้อมกันหมด และหัวสิงไคครับ หรือว่าตะไคร้ ลงพร้อมกันเบิดปีแรกครับ พอเริ่มแรกเฮาก็เริ่มเก็บกล้วยครับ ปีแรกเก็บกล้วยกับเก็บหัวสิงไคครับ เก็บหัวสิงไคพอได้ขายซื้อน้ำมันรถเติมมอไซค์ และเฮาก็ปลูกหญ้าพร้อม เพราะเฮามีงัวพร้อมนะครับ ก็เลยเลี้ยงผสมผสานกันไป ตัดหญ้าออกให้งัว ตัดหญ้าออกให้งัว ปีนี้ก็ปล่อยงัว ได้ขายงัวไปแล้วโตเถิกหนึ่งครับ ก็พอได้ทุนได้ฮอน แล้วก็ขายกล้วย ขายกล้วยแหน่ ปล่อยกล้วยแหน่ ปล่อยขายใบตองกล้วยแหน่ ก็พอได้เก็บสิบเก็บซาว พอได้มีรายได้ เพราะว่าเฮาขายหัวสิงไคนำสิ เฮาสิได้ตอบโจทย์ว่าเฮา ได้ขาย แม่นสิมีเงินเข้ามาได้หน่อยเนาะครับ แม้เงินสิเข้ามาหน่อย แต่ว่าเฮาก็มีรายได้เข้ามาเนาะครับ อย่างเฮาจ่ายไป 100 จั่งซี้ เฮาได้มาจัก 40 50 หรือว่า 60 ก็ยังดี ดีกว่าบ่มีเข้าเนาะครับ กว่าบ่มีเข้านะครับ อีกอย่างหนึ่งบ่าวโจ้ก็มีเฮ็ด มีงานประจำนำซี้นะครับ เลิกงานก็ได้มาถ่ายคลิปเฮ็ดสวน พอตกแลงก็สิปลูก แถวนี้ก็สิปลูกผักกาด ผักกาดกวางตุ้ง แล้วก็ผักกาดซ้อมดอกนะครับ แล้วก็ผักชีส่งกำนี่แหละครับ ผักถั่ว ผักยาวแน่ ทำนองนี้นะครับ พอได้เติมเติมกันไป ช่วงปลูกผักกาดขาวก็สิมีผสมกับกล้วยแน่ ปีแน่ เอาง่ายๆ ก็คือได้ขายซุอย่างนะครับ กล้วยเฮาก็ได้ขาย ตองเฮาก็ได้ขาย ทำนองนี้นะครับ พอยามหมากลิ้นจี่มาก็ได้มีลิ้นจี่เข้ามาครับ ว่าง่ายๆ ก็คือพออยู่ได้ บ่ถึงกันว่าร่ำรวยเวอร์วังได้เยอะได้หลายคือเขา เพราะว่าสวนตัวนี้ สวนลิ้นจี่บ่าวโจ้ตัวนี้กำลังขึ้นใหม่เนาะครับ กำลังเฮ็ดใหม่ เพิ่งปลูกใหม่ เพิ่งสิได้ 77 78 ต้น ส่วนอยู่ข้างบน อยู่ตัวเฮือน อยู่สวนเฮือนพู้นได้ประมาณ 54 55 ต้นนั่นแหละครับ อยู่หั่นมันก็เลยบ่ได้หลายนะครับ ถ้ารุ่นนี้ใหญ่นะครับ ถ้าลิ้นจี่รุ่นนี้ใหญ่มันสิได้หลายอยู่ครับ มันสิมีรายได้เพิ่มเติม ยามนำก็สิเป็นหมากนะ มันสิเป็นหมากลิ้นจี่นำซี้นะครับ ทุเรียนเฮาก็เริ่มใหญ่ขึ้นมา กล้วยเฮาก็พอได้ขายแต่ละปี พอเริ่มลิ้นจี่เริ่มใหญ่ ผมก็สิดึงเอากล้วย ถอดกล้วยออกครับ เพราะมันสิหงำ มันสิกินปุ๋ยนำหมากลิ้นจี่หลาย รอปีหน้าครับ เบิ่งอัปเดตไปเรื่อยๆ ครับ ผมถ่ายซุมื้อสิมาบอกพี่บอกตอนบอกน้องว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ก็สิไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮามีงานประจำพอได้เฮ็ดอยู่ แล้วก็เก็บกล้วยขาย เก็บอันผักขาย มันก็พออยู่ได้ครับ อยู่บ้านเฮาครับ บ่ถึงกันว่าเลิศเลอครับ ฮู้จักหา ฮู้จักบ่ขี้คร้านครับ บ่อยู่ซื่อๆ ได้การโลดครับ บ้านเฮาพอได้ใช้ได้สอย พอได้อยู่ได้กินครับ เพราะว่าสำหรับบ่าวโจ้ผ่านมาหมดครับ สามประเทศ สามประเทศ สามประเทศนี่ 10 กว่าปีเด้ สามประเทศนี่ 10 กว่าปี ไปมาแล้วครับ ยังแต่อิสราเอล ทีแรกว่าสิไปอิสราเอลครับ พอดีเมียบ่ให้ไปครับ ไทเฮือนเพิ่นบ่ให้ไป เพิ่นบอกว่าอยู่บ้านเฮาก็พอได้กินอยู่นะ เพิ่นว่านะครับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นบ่ให้ไป ก็เลยบอกทีแรกว่าสิไปครับ เกาหลีก็เลยนี่ผมไปมาหมดแล้วครับ สู้มาหมด ไต้หวงไต้หวันสู้มาหมดครับ มันก็ยังคือเก่าครับ มันก็บ่ได้ว่าเลิศเลอเพอร์เฟกต์หยังไป ได้อยู่ครับ ได้พอได้ต่อตีนต่อมือ พอได้เฮือนได้ซานได้รถได้เรือ พอได้ครับ แต่ก็เฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องเชื่อว่าเฮาบ่อยู่ เฮาบ่มีรายได้ ว่าไทเฮือนอยู่กับลูกก็เลี้ยงแต่เขา ก็อยู่บ้านเขาก็เลี้ยงแต่ลูกนะ มันก็เลยบ่ได้มีรายได้เข้ามาครับ มันสิมีแต่แม่นเฮาสิได้หลาย ได้หลายเขาก็อยู่บ้านเขาก็ได้ใช้หลายซี้นะครับ มันก็เลยบ่บาลานซ์กัน มันก็ธรรมดาครับ ก็เพื่อเก็บมันก็บ่ค่อยมี มันก็บ่ได้เก็บหลาย เพราะว่าเฮาบ่ได้มีรายได้ รายได้มีแต่ทางเฮา ทางเฮาทางเดียว สมมุติว่าเข้ามา สมมุติว่าสมัยตะกี้เนาะ 30,000 40,000 30,000 40,000 เฮาก็ใช้ไป เฮาก็ใช้ไปแล้ว อย่างน้อยก็หมื่นหรือ 20,000 ค่าใช้จ่าย มันก็เหลืออีก 20,000 หรือว่าหมื่นกว่าๆ จั่งซี้ มันก็บ่เหลือหลายเลยครับ ก็เลยไปหลายปี ไปหลายฟ้าหลายปีแล้วก็เลยบ่ไป ก็เลยเมียก็เลย เอ้ย ไทเฮือนก็เลยว่า เออ บ่ต้องไปดอก หาอยู่บ้านเฮาพอเล็กๆ น้อยๆ นะครับ หาเก็บกำเก็บสิบเก็บซาวไป พอได้อยู่ได้กิน พอได้อยู่ได้ใช้ได้สอยบ้านเฮาเนาะครับ มันก็บ่ได้ว่าเลิศเลอเพอร์เฟกต์หยัง มันก็คันบ่ค้านครับ คันบ่ขี้ค้าน เฮ็ดได้ครับ เพราะบ่าวโจ้ก็เฮ็ดทั้งหน้าแล้ง หน้าแล้งก็เฮ็ดครับ หน้าแล้งหน้าแซงก็เฮ็ด หน้าปีก็เฮ็ด เฮ็ดบ่หลายครับ หน้าแซงก็เฮ็ดอยู่ไร่กว่าๆ ปลูกข่า ปลูกขั่วสิงไคไปทำนองนั้นแหละครับ พอได้ใช้ได้จ่ายได้ใช้สอยนะครับ ได้ใช้ได้สอย มันก็พออยู่อยู่ได้ครับ พออยู่ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็มีงานประจำ แม้นสิเงินเดือนบ่หลาย แต่เฮาก็มีเข้ามาซุเดือน สิโควิดหรือโคบ่วิด แต่มันก็ เฮามีงานประจำมันอยู่ได้ มันโอเคอยู่นะครับ มันบ่ค่อยได้เสี่ยงต่อการเขาเลิกจ้าง สิเป็นทำนองนั้นครับ จ่มมาหลายครับ เว้าสู่หลาย เว้าฟังหลายเลยครับ เอาครับ พบกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับผู้ใดยังบ่ทันกดติดตาม ฝากกดติดตาม กด Subscribe นี่เด้อครับผม เพื่อให้ช่องใหญ่ เพื่อจะได้เงินมีฮอน มีเงินมีทุน พอได้ออกจากสวน ไปหาถ่ายคลิปนั่นคลิปนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้อัปเดต ถ่ายสวนนั่นสวนนี้ สวนหลายครับ สวนลิ้นจี่ครับ ว่าปีนี้ครับ ปีนี้มันบ่มีหลาย ปีหน้าเดี๋ยวผมสิออกนอกสวนเจ้าของก็ไปถ่ายกกสวนนั่นสวนนี้นะครับ ที่มันใหญ่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ เด้อครับผม สวัสดีครับ